วันนี้มาแชร์วิธีผสมน้ำเพื่อใช้เช็ดใบไม้ค่ะ ไม้มงคลที่เรานิยมปลูกในบ้านนะคะคุณผู้ชมคะ เมื่อเช็ดแล้วนะคะ จะให้ความมันวาวเงาแบบนี้เลยนะคะ สารที่ใช้ผสมน้ำในวันนี้นะคะ ไม่มีความเหนียว ไม่มีความหวานนะคะ ดังนั้นนะคะจึงไม่กักเก็บฝุ่นละออง แล้วก็ไม่ใช่สารล่อมดด้วยนะคะคุณผู้ชม ที่สำคัญนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบไม้นะคะ และยังทำให้เขาสังเคราะห์แสงและคายน้ำได้อย่างเป็นปกติด้วยค่ะคุณผู้ชม เชื่อกันว่านะคะ ถ้าบ้านไหนดูแลใบไม้ให้สวยสดเงาวาวงดงามแบบนี้นะคะ จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยดีๆให้กับบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีผสมน้ำกันค่ะ
ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ แอปฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ช่อง YouTube นี้นะคะ จะเป็นการจัดการงานบ้านงานครัว เคล็ดลับก้นครัวตลอดจนสูตรอาหารมาแบ่งปันกันอยู่เสมอนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ผ้านุ่มๆ แอใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดอเนกประสงค์แบบนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ด้วยการดึงผ้าออกมาสองผืนนะคะ คุณผู้ชม จากนั้นนะคะนำผ้าไปซักล้าง ล้างผ่านน้ำนะคะ คุณผู้ชมคะ ขยี้เอาพวกน้ำหอมนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์ หรือว่าสารใดๆก็ตามแต่ที่อยู่ในผ้าเนี่ยค่ะ ทิ้งไปกับน้ำให้หมดนะคะ คุณผู้ชม เราต้องการเพียงความนุ่มของผ้านะคะ จากนั้นนะคะนำภาชนะกระมังก็ได้ค่ะ มารองน้ำ ใส่ปริมาณน้ำเยอะนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม เอาผ้าใส่ลงไปเลยนะ น้ำในกระมังนี้นะคะ เราเตรียมไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดใบไม้ค่ะ แต่ก่อนจะทำความสะอาดนะคะ ให้ตัดแต่งใบก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ แต่งใบแต่งกิ่ง จัดทรงพุ่มให้สวยนะคะ แยกใบที่เสียเสียทิ้งนะคะ ส่วนกิ่งที่เยอะเกินไปแล้วก็จะขยายพันธุ์นี่ก็คือกิ่งที่อาจจะนำไปขยายต่อนะคะ คุณผู้ชม แล้วเราก็จะได้พุ่มไม้ที่เราตัดแต่งเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ผ้าสองผืนที่เราเตรียมไว้นะคะ บิดน้ำให้หมาดๆนะคะ จากนั้นเนี่ยก็นำผ้ามาพันที่นิ้วมือทั้งสองมือนะคะ คุณผู้ชม เว้นนิ้วโป้งเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นรองใต้ใบผืนหนึ่ง แล้วก็มือขวาเช็ดวนๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะเช็ดทุกใบเลยนะคะ คุณผู้ชม ใบไม้ที่ไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะ จะกักเก็บฝุ่นละอองอยู่บนใบนะคะ หรือบางทีก็มีใยแมงมุมหรือไข่แมลงนะคะ พวกนี้นะคะจะทำให้ใบไม้ไม่สามารถสังเคราะห์แสง หรือว่าคายน้ำได้ดีนะคะ คุณผู้ชม นานวันเข้านะคะ ต้นไม้ก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาไม่งามค่ะ เพราะว่ากระบวนการการสังเคราะห์แสงหรือการดูดซึมอาหารเนี่ยน้อยลงค่ะ คุณผู้ชมดังนั้นนะคะ การทำความสะอาดใบไม้นะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆ โดยเฉพาะใบไม้ที่อยู่ในบ้าน หรือต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในบ้านนะคะ เวลาที่เราเช็ดทำความสะอาดใบไม้ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ผ้าจะเริ่มสกปรก ให้นำผ้าไปซักในน้ำอยู่บ่อยๆครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ซักเอาฝุ่นละอองและความสกปรกออกก่อนที่จะนำไปเช็ดอีกนะคะคุณผู้ชม ก่อนที่จะลงน้ำมันเคลือบนะคะคุณผู้ชมคะ ให้ทำความสะอาดต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในบ้านก่อนนะคะ เอาละค่ะ แล้วมอนสเตอร่านี้ก็เป็นต้นไม้ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แอร์จะเช็ดทำความสะอาดใบนะคะ จากนี้นะคะ พอเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ ไปผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงในน้ำเปล่ากันค่ะ ใช้น้ำหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ บีบน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปสิบหยดเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เราจะเจือจางน้ำมันมะพร้าวกับน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันมะพร้าวค่ะ เคลือบอยู่บนผิวหน้าใบไม้มากจนเกินไปค่ะ ถ้าใบไม้ถูกเคลือบด้วยน้ำมันมากจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นอุปสรรคในการคายน้ำหรือว่าสังเคราะห์แสงของเขาได้ค่ะ ดังนั้นเราจะแค่เจือจางลงไปในน้ำสะอาดแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ผ้าเปลี่ยนผืนใหม่แล้วนะคะ คุณผู้ชมใช้สองผืนเหมือนเดิม แต่ใช้ผืนใหม่เอาไปซักน้ำให้เรียบร้อยก่อน นำผ้านุ่มนะคะ มาจุ่มในน้ำที่เจือจางด้วยน้ำมันมะพร้าวแบบนี้ค่ะ คราวนี้นะคะ บิดผ้าให้แห้งเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แห้งมากที่สุดนั่นแหละ ให้มีแค่น้ำมันเคลือบเล็กๆนะคะ นำไปเช็ดบนใบไม้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนผ้าบ่อยนะ เนื่องจากว่าเราทำความสะอาดใบไม้ไปแล้ว เราเอาฝุ่นละอองออกหมดแล้วนะคะ ก็เพียงแค่เคลือบเงาให้มันวาวเท่านั้นเองค่ะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนอกจากหอมแล้วนะ ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบไม้ได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม สิ่งที่จะสังเกตได้ชัดๆเลยนะคะ เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำมันมะพร้าวนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชม ใบไม้ของเรานะคะ จะมีความมันวาวแบบธรรมชาติ คือเขาจะไม่ได้มันเวอร์วังหรือว่าเงาวับเหมือนเราฉีดสเปรย์ใบไม้นะคะ คุณผู้ชม แต่เขาจะดูเป็นใบไม้ที่สุขภาพดี สวยสดงดงามแบบนี้เลยค่ะ แนะนำให้ทำแบบนี้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วเราจะมีต้นไม้ที่เอาไว้รับแขกได้งดงาม แล้วคนที่อาศัยอยู่ในบ้านก็รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ เชื่อไหมคะว่าการทำแบบนี้นะคะ ฝึกสมาธิได้ดีทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะ เอาละค่ะ วันนี้แอร์ต้องลาไปก่อนแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ